รวบรวมข้อมูลการจัดตั้ง การจดทะเบียนธุรกิจนะคะในช่วง 5 เดือนแรกของปี 2568 นะคะ ก็พบว่าจำนวนจัดตั้งเนี่ยลดลงประมาณ 5.6% นะคะอย่างไรก็ดีเนี่ยพอเราไปดูมูลค่าทุนจดทะเบียนเนี่ยจะพบว่ามีนิติบุคคลเนี่ยเอาเงินมาลงทุนเพิ่มขึ้นในช่วง 5 เดือนแรกของปีนี้เราก็ประเมินนะคะว่าช่วงปีนี้อาจจะเป็นช่วงที่ มีความเสี่ยงนะคะหลายปัจจัยในด้านต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานการณ์สภาพการค้าแล้วก็เศรษฐกิจทั่วโลกนะคะ เรื่องสภาวะทาง ปัญหาของตะวันออกกลางนะคะหรือว่าปัญหาที่พรมแดนระหว่างไทยกับกัมพูชานะคะเป็นต้นแต่ว่าเราก็ยังมองว่าคาดการณ์ว่าในช่วงข้างหน้าเนี่ยค่ะก็ยังมีปัจจัยบวกที่ทำให้การจัดตั้งธุรกิจนะคะยังมีโอกาสอยู่อย่างเช่นในเรื่องตอนนี้รัฐบาลก็ออกมาตรการเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวนะคะอย่างเช่นโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งปี 2568 นะคะซึ่งก็มองว่าตรงนี้เป็นนโยบายที่จะพยายามที่จะให้คนเที่ยวในประเทศมากขึ้นขณะเดียวกันก็มีมาตรการออกมาเพื่อกระตุ้น ชักจูงใจนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะโอกาสเหล่านี้ก็จะทำให้นักธุรกิจนะคะที่เห็นโอกาสจากมาตรการของรัฐบาลที่ออกมาเนี่ยเข้ามาจดทะเบียนจัดตั้งธุรกิจมากขึ้นเพราะว่านโยบายเหล่านี้จะทำให้ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวเนี่ยค่ะก็จะต้องเตรียมตัวเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาใช้บริการนะคะ ขณะเดียวกันก็มองว่ายังมีมาตรการต่างๆเพื่อที่จะ ช่วย SME นะคะหรือว่าเรื่องการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณอย่างงบประมาณปี 2568 เนี่ยจะสิ้นสุดลงแล้วรัฐบาลก็พยายามที่จะเร่งว่าหน่วยงานที่ได้รับงบประมาณไปเนี่ยจะต้องมีการจัดซื้อจัดจ้างให้เสร็จภายในปี กันยาปีนี้นะคะซึ่งก็อาจจะทำให้นิติบุคคลเนี่ยมีการจัดตั้งธุรกิจเพื่อรองรับหรือเพื่อเข้ามารองรับเรื่องการ ทำสัญญากับหน่วยงานภาครัฐนะคะรวมทั้งงบประมาณปี 2569 ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาของสภาซึ่งก็คาดว่าน่าจะสามารถที่จะ เห็นชอบอนุมัติให้ใช้ในไม่ช้านะคะก็จะมีการจัดตั้งธุรกิจเพื่อรองรับส่วนนี้ค่ะ